คาสะเอเลนก็เลยบอกว่าเออไม่รู้ว่ะอามินก็ถามให้ตอบอีกทีหนึ่งนายคิดว่าเธอจะลืมนายและใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้อย่างนั้นเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอามินที่ได้ยินก็เลยซัดหน้าครับอะไรเนี่ยตอบไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวเลยนายต้องตัดสินใจนะอะไรคือไม่รู้อย่ามาพูดบ้าๆนะเอเลนนายก็รู้นี่ว่าสิ่งที่นายพูดจาหมาๆใส่แบบเธอมันไม่แฟร์เลยนะคำพูดของนายมันทำให้เธอเจ็บปวดแถมนายยังบอกอีกว่าให้ลืมฉันไปซะนายคิดว่าตัวมิคาสะที่มีชีวิตอยู่เพื่อนายคอยปกป้องนายมาตลอดอะจะลืมเรื่องแบบนี้ที่นายทำกับเธอได้งั้นหรอเธอรักนายมากนะเว้ยและคำพูดของนายมันทำให้เธอเจ็บปวดเอเลนก็เลยแบบสติแตกครับเราจะเห็นเด็กคลั่งรักหนึ่ง อี เอ คือเอเลนโคตรไม่เป็นตัวของตัวเองเลยในตอนเนี้ยหรือจริงๆเนี่ยอาจจะคือตัวตนแรกของเขาแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเปลือกนอกที่เขา keep look มาตลอดเพราะเอเลนได้งอแงแบบเด็กเลยครับเขาได้พูดไปว่าเออฉันก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันหรอกเว้ยฉันไม่อยากให้มิคาสะไปเจอกับใครทั้งนั้นอ่ะฉันอยากให้เธอรักฉันอยู่คนเดียวนายเข้าใจไหมว่าฉันไม่อยากให้เธอ move on อ่ะฉันอยากเป็นช่วงชีวิตของเธอไปตลอดทั้งชีวิตเลยฉันน่ะอยากให้เธอเก็บฉันไว้ในใจเสมอไม่อยากให้ไปมีใครทั้งนั้นแหละพอคำพูดนี้ผมได้ยินแบบไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยเอเลนทำไมมึงดูเห็นแก่ตัวแบบนี้วะแต่คือถ้าใครเป็นเรือระหว่างเอเลนกับมิคาสะเนี่ยก็คงจะดีใจนะครับที่เห็นเอเลนหลงมิคาสะได้มากขนาด